สวัสดีครับ ผมนาย Nopparuj Nonsiri รหัส หกห้าห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สามแปด ครับ ภาพประกอบรูปแบบโพลีกอนในหัวข้อ Colosseum ครับ ผลงานชิ้นนี้คือการนำสถาปัตยกรรมระดับโลก มาตีความใหม่ด้วยเทคนิค Polygon Art ภายใต้แนวคิดการตีความใหม่ของอารยธรรม ในมุมมองศิลปะร่วมสมัย เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน ผ่านความงามแห่งโครงสร้างและเวลาครับ บทที่ สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ในเนื้อหาผมวิเคราะห์ผ่านแนวคิด Dualism ครับ ส่วนบนคือตัว Colosseum ที่เป็นรูปทรงเรขาคณิตแข็งแกร่ง สื่อถึงประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้จริง ส่วนล่างคือเงาสะท้อนน้ำที่บิดเบือนไปตามคลื่น สื่อถึงความทรงจำและการตีความใหม่ของคนรุ่นปัจจุบันที่ลื่นไหลไปตามกาลเวลาครับ สำหรับรูปแบบผมใช้หลักการลดทอนความจริงสู่รูปทรงอุดมคติครับ รูปทรงผมใช้สามเหลี่ยมเป็นหน่วยย่อย เพื่อสร้างความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยตัดกับความเก่าแก่ของสถานที่ สีและแสงเงาผมเลือกใช้ช่วงเวลาทไวไลท์โดยใช้คู่สีตรงข้ามส้มน้ำเงิน ซึ่งไม่ได้อิงจากสีจริงตามธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการดีไซน์สีใหม่ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ขลังและสดใสแบบงาน digital art ครับ ในส่วนของเทคนิคกระบวนการทำงานเริ่มจากการใช้ภาพถ่ายเป็นฐานข้อมูลครับ ทำไมต้องใช้ภาพต้นแบบ เพื่อให้สัดส่วนและโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมมีความถูกต้องและแม่นยำที่สุดครับ กระบวนการสร้างสรรค์แต่จุดสำคัญคือผมไม่ได้ใช้โปรแกรม Autotrace ลอกลายเส้นครับ แต่ใช้เทคนิค Manual Mesh Construction หรือการขึ้นรูปใหม่ด้วยมือครับ ผมต้องตัดสินใจใหม่ในทุกจุดว่าจะยุบรายละเอียดตรงไหนให้เป็นสามเหลี่ยมแผ่นใหญ่ หรือจะซอยย่อยตรงไหนให้เป็นสามเหลี่ยมเล็ก เพื่อให้เกิดมิติแสงเงาที่สวยงามในรูปแบบกราฟิก ซึ่งต้องอาศัยทักษะทางด้านศิลปะ มากกว่าแค่การลากเส้นตามภาพเดิมครับ บทที่ ห้า สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ สรุปภาพรวมโครงการนี้คือการบูรณาการระหว่างความแม่นยำของภาพถ่ายและความประณีตของงานทำมือดิจิตอลครับ ผลงานที่ได้จึงไม่ใช่แค่ภาพก๊อปปี้สถานที่ แต่คืองานศิลปะที่ผ่านการตกผลึกทางความคิด และการใช้เวลาอย่างยาวนาน เพื่อหยุดเวลาของ Colosseum ไว้ในรูปแบบไฟล์เวกเตอร์ที่คมชัดที่สุด ในส่วนของอภิปรายผล ประเด็นที่น่าสนใจจากการทำงานคือ คุณค่าของความเชื่องช้า Slow Art ครับ แม้เราจะมีเทคโนโลยีที่รวดเร็ว แต่การเลือก draft และลงสีด้วยมือทีละชิ้นกลับสร้างเสน่ห์และความละเอียดอ่อนที่ เอ ไอ หรือฟิลเตอร์สำเร็จรูปทำไม่ได้ ปัญหาที่พบคือความล้าของร่างกายและการจัดการไฟล์ขนาดใหญ่ ซึ่งต้องการอาศัยวินัยในการทำงานสูงมากครับ ข้อเสนอแนะสำหรับการต่อยอด ด้านเทคนิคควรมีการแยกเลเยอร์ไฟล์งานให้เป็นระบบ เพื่อลดภาระการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ ด้านรูปแบบสามารถนำไฟล์เวกเตอร์นี้ไปต่อยอดเป็น motion graphic ให้เงาน้ำเคลื่อนไหวได้จริง เพื่อเพิ่มมิติการเล่าเรื่องให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ